สวัสดีค่ะทุกคน Bonjour à tous มื้อนี้เป็นวันสุดท้ายของการไปโรงเรียนของน้องเอลิสแล้วนะจ๊ะ จะเปลี่ยนชั้นแล้ว ได้ของขวัญไปให้คุณครูค่ะ อันหมู่ อันหมู่เพิ่นแม่หมู่เพิ่นหมู่หลายๆห้องทุกคนในห้องเพิ่นเอาพากันเอาไปเบิดแล้วตั้งแต่ยามมื้อเช้านี้น้องเอลิสก็ว่ามาม่าอยากเอาของขวัญให้คุณครูเพิ่นว่า ป๊าป๊าไปด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ
Mais dernier jour.
วันสุดท้ายแล้ว ไปจ้ะ พร้อมหรือยังป๊าป๊า ประตูโรงเรียนเปิดแล้วนะคะ
Enfin, il porte juste.
Désolée, ce matin, je parlais avec une maman.
Aucun problème.
Oui.
Tiens, tu donnes ça à la maîtresse. Tu donnes ça à Maxime aussi. Donne la feuille à papa. On va donner les deux?
Allez, bon appétit.
Une et une?
Merci. Alors ça, c'est pour qui?
Il y en a une chacune.
Une ch-
Oh, puis c'est
Oui.
Pour Patricia et toi.
écrit en thaï.
Oui.
Bah oui.
Waouh. Je vais le garder, ce petit mot.
Vous avez pas d'aller- vous avez pas d'allergie alimentaire?
<laughs>
Non.
Non.
Parce qu'il y a des caca... il y a des cacahuètes et...
Comme la dernière fois.
Il y a des cacahuètes.
<laughs> J'espère le bon.
<laughs>
J'adore. Je m'en suis pas remise la dernière fois et c'était...
Et ben voilà.
J'espère le bon.
Je vais, je vais lui donner à Patricia. Merci beaucoup, ça me fait très plaisir.
Qu'est-ce qu'on dit à ta maîtresse? Qu'est-ce que tu dis à ta maîtresse?
Mais le cadeau, le cadeau, il est là.
อื ม Bonne vacances.
C'est Élise, le petit cadeau.
Tu dis merci beaucoup et tu dis bonne. C'est bien, non?
ฮะเอลิสดีใจไหมเอลิสได้เอาของขวัญให้คุณครูน่ะ ดีใจไหมคะ ฮะ
T'as fait un petit bisou à ton papa ou pas?
Bisous.
Petit bisou. Mhm.
เอมามาเด
Portez quoi?
หอมแก้มมาม่าหรือยัง
Comme quelle maman d'abord.
เอามาม่าทำทำของขวัญให้คุณครูน่ะ
Oh, eh, d'abord qu'à la maman.
ดีใจไหม ดีใจไหม เอา มาหอดบานแล้วจ้ารีบไหมกินผัดไทยเหรอ มาทำผัดไทยไปให้คุณครู แล้วก็น้องเอลิส เหลือให้น้องเอลิสเท่ากับทุกคนด้วย ผัดไทย อ่ากินแต่ฟอร์มาต กินแต่ชีสแท้อ่ะกินผัดไทยให้ดูหน่อยค่ะ กินกุ้งก่อนเลยโอ้ บอใส่ซอนเหรอ โอ้เลย อร่อยไหมยกโป้ไหม อร่อยยกโป้เลยนะ โอ้โห คุณครูคุณครูชอบไหม ชอบนะ คุณครูดีใจมากๆเลย คุณครูได้กินผัดไทย คุณครูชอบผัดไทยมากๆเลย คุณครูน้องเอลิสนะ ใช่ไหม โอ้ยกินข้าวบางใหญ่เลยอัน ชีส ชีสประมาณชีส น้องเอลิสทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อนเร็ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย สมมือหวาน สมมือหวานบางแนวน่ะ ชม ชมให้นาจังได้ชมนะ อุ้ยเฮ็ดนางฉันว่าชม
Oui.
อุ้ย